ยังบ่ถึงจุดหมายอยู่ครับ
เดี๋ยวไอ้แดมเตอร์ออกน้ำแฟน
อ๋อนั่นทาบบังกรดิเดียว
ถามทุกวันว่ามันอันนี้บ่ ได้อยู่ได้อยู่เนี้ย
ได้ปะ มันต้องขึ้นไม้หนึ่งปล่อยล้มออกได้บ่
ตัวลบบอก
ปล่อยล้มออกเราให้ไปเติมใส่ละ
นี่ผมเหลือให้ความก็ล่ะ
กลางทางเลยครับ กลางทางเลยแตกอยู่กลางทางเลยโอ้ โชคดีอยู่ครับ ที่บ่บ่บ่พาเป็นอย่าง
รู้วงเลยครับ
ใส่สำรองครับ เอายางสำรองใส่ครับผม
โอ้กระเป๋ากูดำมาเนี่ย
ดีครับแตกอยู่เลนสามหมดครับแล้วเอาเข่าคางได้ โชคดีอยู่ครับ ใส่สำรองเสร็จแล้วครับไปพี่น้องเดินทางต่อครับผมยังเหลืออีก เงาไกลครับ เกือบสองร้อยโลครับผม ไปครับขอเดินทางต่อกันนะครับเด้อ